ถ้าเกิดใครติดตามผมมาจาก YouTube นะ ก็ให้เข้ามาดูไลฟ์สดของผมทุกวันเวลา 3 ทุ่ม ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ พออี มาพออีพออีพออี โหเพื่อนๆ ผมบอกเลยนะว่าพระหลวงพ่ออีเนี่ยนะ ที่ทันพ่ออีแน่ๆ เนี่ยทัน เหรียญพ่ออีที่พ่ออีเสกอ่ะเป็นล้าน อันนี้ทันพ่ออีแน่ๆนะเราซื้อที่ไม่ทันพ่ออีอ่ะเป็นหมื่นแพงกว่าที่ทันแบบนี้อีกทุกวันเนี้ย พ่ออีปัจจุบันเดินในสนามไม่เจอแล้วครับ แล้วใครที่ อยากแขวนวัตถุมงคลหลวงพ่ออีที่ประวัติชัดเจน ว่าทันหลวงพ่อแน่ๆหลวงพ่อเสกแน่ๆคือปิดตาและพรมหลวงพ่ออีนี่แหละครับ อันนี้เอา 4,000 อันนี้เอา 4,000 บาทพ่ออี 4,000 บาท ได้ของที่ทันหลวงพ่ออี ปัจจุบันซื้อไม่ทันพ่ออีเป็นหมื่นก็หลายรุ่น นะครับถามใครก็ทันประวัติก็ชัดเจน ผมมีพรมอยู่อันนึงแหละพ่ออีอ่ะ เนี่ยถ้าทันพ่ออีอ่ะเพื่อนๆดูเนื้อดิ เห็นไหมถ้าทันพรม อันนี้ แต่ถ้าไอ้เขียวๆงี้มักจะขึ้นกับพระแท้เท่านั้น พรมอันนี้ สวยน้อยแต่แท้นะเอา 3,800 3,800 บาท นี่เหมือนบ้านยางเหมือนพระป้องหลุมดินเหมือนปูนาควัดห้วยจระเข้ กยุค247กว่าเหมือนกัน 3,800 บาท เนี่ยทันพ่ออีแน่ๆหลักพัน ผมก็ยังให้เพื่อนๆหลักพันอยู่ นะครับ ครับพี่ดูสิแต่ที่ไม่ทันเนี่ยซื้อกันเป็นหมื่นแปลกดี นี่ไง เนี่ย นะกุมารหลังยัน หลังยันนู่น
วัดถ้ำน้ำก็มีนะพิมพ์
เห็นไหมครับกุมารหลังยันนู่น
เขาลิขสิทธิ์นี่วะ
นี่อย่างเงี้ย บางคนอ่ะบอกว่าเป็นวัดแช่วัดตะก้องอย่างเดียวเพราะเงินวัดถ้ำน้ำก็มี แล้วถามว่าเฮ้ยเพราะเงินวัดถ้ำน้ำ จะมีกุมารดูดลกได้ไหมหลวงพ่อเงินวัดถ้ำน้ำอ่ะเป็นศิษย์พ่อแช่มวัดตากล้องเป็นเด็กเลี้ยงวัว ของหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องเลย ผมจะบอกให้ รู้ให้ลึกรู้ให้จริง แล้วจะเข้าใจแล้วจะ หาวัตถุมงคลแขวนคอแล้วสบายใจ นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องกุมารนะเขาก็จะดึงดูดกันมานะ อันนี้เป็น พระปิดตาที่ต้องบอกว่าอ่ะนี่ให้ถาดนะ ก็ ฉงนสงสัยกันอยู่พอสมควรเมฆพัดแบบนี้หยิบมาคุณต้องรู้ก่อนว่าแท้หรือเก๊ อ่ะเมฆพัดแบบนี้แท้อยู่แล้ว เนื้อหาสาระก็ตรงกับประมาณปู่จันทร์บ้านยาง ไม่เคยอ่านลายมือด้วย อันนี้มาส่องลายนิ้วมือนะ ลายมือลายมือลายมือ ปิดตาให้หน่อยเพื่อนๆ นะปิดตาที่ไหน นี่แท้ดูง่าย ปิดตาท้องมียันอุหล่อขึ้นไป เขาเล่นหาเป็น นะ วัดกัลยา รู้เยอะ ก็จะได้เปรียบแบบนี้เขาเล่นหาเป็นวัดกัลยา ซึ่งวัดกัลยามีกีบบัวเหมือนบัวบุญถูกไหม
อืม
แต่ นะ เจ้าคุณวัดกัลยานั้นน่ะ ได้เทพระเมฆพัดหรือเปล่า อันนี้ต่างหากครับคือคำตอบ หรือ เอาพระหลวงปู่บุญแค่ไปแจก น่าสนใจนะแต่หลวงปู่บุญเกี่ยวพันกับวัดกัลยาอยู่แล้วเพราะประวัติหลวงปู่บุญและหนังสือหลวงปู่บุญหนังสือบุญวิถี ที่จัดทำขึ้นในปี 2474 ทำโดย ท่านเจ้าคุณวัดกัลยา ครับสวัสดีครับพี่พจน์เมืองนนท์นี่เลย นะครับนะพี่พจน์เมืองนนท์นะครับก็มีทายาทคือน้องเอ็มเมืองนนท์ที่เป็นเซียนพระมีคุณภาพอีกท่านหนึ่งเลยของประเทศไทยเรา เขาเล่นเป็นนะ ปิดตาของวัดกัลยา ถ้าแค่ คนเขา บอกเราก็คือแค่นี้แต่สำหรับผมก็อยากจะรู้ลึกไปอีกว่า วัดกัลยามีการเทพระเมฆพัดไหม หรือพระปิดตาเนี้ยแค่เจ้าคุณสุนทรวัดกัลยาเอาของหลวงปู่บุญไปแจก น่าสนใจ แต่มีคนรับจากวัดกัลยาเขาก็บอกว่าเป็นวัดกัลยา
แล้วปกวัตยานนี้อะไรอ่ะ
ปกวัดกัลยาก็เนื้อเดี๋ยวเป็นปั๊มไง แต่ถ้าบอกว่าอันไหนเป็น เขมร หรือขอมคืออันนี้ พี่พจน์มาน่าสนใจเลยครับนี่อันนี้น่าสนใจ นะผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่นะฮะน่าพูดคุยกัน สมัยก่อนเนี่ยกิ่งตั๊กแตนเนี่ยเขาบอกเป็นกิ่งเขมร ซึ่งผมจะย้ำอีกทีว่าเป็นความผิดร้ายแรงของการเล่น พระเลย เพราะศิลปะบัวเข็มแบบนี้มันคือมอญ คุณดูหน้าดิหน้าเนี่ยยังไงก็มอญ แล้วมอญ กับเขมรเนี่ย เขาอยู่คนละทิศเลยนะ
เขา
ไม่ถูกกันด้วย
เขารู้สึกคล้ายๆงั่งเปล่า
ตะวันออกกับตะวันตก คือในประเทศไทยด้านบนน่ะลาว ตะวันออก เขมรหรือขอมตะวันตกเนี่ยคือมอญ
ผมว่าเซียนพระเห็นเหมือนงั่งไงก็เลยตีมั่วเลย
แต่คนเล่นพระตีแบบนี้เป็นกิ่งเขมรผิดอย่างแรงเพราะนี่มันคือมอญ แล้วมอญกับเขมรเนี่ยคนละเชื้อชาติเราไม่ถูกกันด้วย น่าสนใจ นะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเป็นเขมรแบบนี้เลยครับ เขมรเห็นไหม เนี่ยพระพิฆเนศ เห็นไหมฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยคือเขมร นี่ สำริด เขมรเนี่ย นะครับเขามีสำริดมาเป็นพันพันปี เขาก็เลยสร้าง อาวุธได้ มีสำริดเป็นของส่งออกทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในอาณาจักรนะมีอาวุธด้วยมีหินสลัก แกะปราสาทแกะสลักรูปปั้นด้วย นั่นแหละครับ ส่วนมอญเนี่ยหลังๆก็จะมีอะไร นะไม้แกะ นะครับ ที่ผมบอกอะทำไมศิลาจารึกภาษาขอมอะมักจะเป็นตัวตรงๆเขาใช้เหล็กขูดหินได้ไง นะส่วนมอญเนี่ยเขียนตัวกลมๆเพราะต้องบันทึกบนใบลานถ้าขีดตรงๆใบลานมันแตก นะครับนี่อันนี้คือสำริด นะครับ นี่อันนี้คือสำริด นะฮะ ต้องบอกลพบุรี นี่อันนี้ลพบุรี เป็นไง พอสำริดหลายๆร้อยปียุคลพบุรีป่ามานนี้แหละครับ ขึ้นสนิมหยก นี่ขึ้นสนิมหยก นะขึ้นสนิมหยกแบบนี้ นี่ เจ้าสัวออกวัดกัลยามีจริงไหมจริงนี่ครับก็เอาของบุญไปแจกกันแหละ โอ้โหผมหยิบมาปุ๊บอ่ะเพื่อนๆไม่อยากได้กันเลยผมก็ไปไหนต่อไม่ได้เพื่อนเอาวางไว้อันไหนใครอยากได้ก็บอกมาแล้วกัน ดูสิว่าบ้านนี้ได้อะไรมาอีก ไม่ใช่บ้านเนี้ยวันนี้ได้อะไรมาอีกนะครับ พ่อขำวัดแก้ว นี่เซียนในตำนาน
เพราะเขาเป็นพระเก่านะใช่ปะ
ใช่นะครับ ครับพี่พิเชษ นี่ อันนี้พ่อขำ วัดแก้ว อันนี้พิมพ์คือพิมพ์เนี้ยนะครับค่อนข้างเป็นพิมพ์พิเศษและหายาก นี่ เห็นไหมครับถ้าไม่พิเศษเขาคงไม่สั่งตัดตลับเข้ารูปไว้ใช้ เนี่ยพระแบบเนี้ยเราไม่ค่อยเจอกันแล้วครับ
เป็นพระที่คนตามเยอะนะครับเขาขับมา
ในสนามพระนะครับ คือคนจะรู้พระนี้ต้องแบบว่าแท็กติกขั้นสูงจริง
แก่แล้ว จริงไหมแก่แล้วถึงจะรู้ ถ้าต้องนุ่มน้อยคนที่จะรู้
พอเดิมเล่นเปล่าได้ครับ มีคนถามบ่อย ปู่ศุข มีแบบฝังตะกรุดไหมมี1,000,000%นะครับผมทำหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัดเรื่องราวของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เนี่ยหยิบมาตะกั่วแบบนี้ก็แท้แล้วครับ นะพระหลวงปู่ศุขเนี่ยที่ฝังตะกรุดเนี่ย หลวงปู่ศุข ทำขึ้นในวาระหนึ่งซึ่งตอนนั้นสร้างพระ แจกพระป่าร้อยพุ่ม นะสร้างพระแจกพระป่าร้อยพุ่มของแท้กับของเก๊คือของแท้เท นะครับไปกับตะกรุด ส่วนของเก๊เอามาฝัง นะแล้วทำเดือยหัวท้ายไว้ ตะกั่วไงกดเดือยหัวท้ายแล้วเอาตะกรุดใส่ไปแล้วกด นี่ถ้าของแท้เนี่ย ตะกรุดเนี่ยจะถูกเทมาอยู่ในพระมันก็เหมือนกับฝังเขี้ยวหมาป่าอันนี้สองดอกนะ ข้างหลังดอกข้างหน้าดอก แน่นอนครับ แต่ละวันคือหน้าพระก็ต้องตื่นเต้นพอน้อยธรรมศาลา ปู่บุญวัดกลางบางแก้วเห็นไหม พระเก่าหยิบมาก็เก่าแล้ว มา เต่าหลวงปู่ศุข ชนิดที่เรียกว่า ซื้อประภามณฑลปู่ศุขเนื้อตะกัว ก็ต้องแบบนี้แหละครับอันนี้สวย ไร้ทิฏฐิ คือตะกั่ว นะฮะถ้าตะกั่วคุณดูตะกั่วเก่าเป็นเนี่ย แฟนเพจผมดูเป็นหมดแน่นอน วันนี้มีเต่าหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าด้วย ส่วนอันนี้ สิ่งที่ผมอยากรู้เลยมีตะเข็บไหม อย่างแรกนะดูก่อน พระมีตะเข็บไหม พระไม่มีตะเข็บไม่ก็คือปั้นทีละองค์ จากนั้นก็มาไล่ ความเก่าของ ตะกั่ว ตะกั่วสกปรก แฟนเพจผมจะต้องรู้ว่าตะกั่วสกปรกคืออะไร
221
นะครับต้องรู้ว่าตะกั่วสกปรกคืออะไรหลังจากนั้นมาไล่เอกลักษณ์ของพระ อ่ะมา วัดทอง <laughs> คนที่แบบว่าเขาศึกษาพระมาเขาก็ต้องรู้เอกลักษณ์นะ อ้าวหลวงปู่ศุข นี่ ฤาษีเบิกภัยฝังตะกรุด คือในตะกรุดหลวงพ่อก็ต้องลงมาด้วยความพิเศษแล้ว เต่าด้วยอ่ะไปเอา พิเศษก่อนฝังตะกรุด นะครับฤาษีเบิกภัยเนื้อชิน ตะกัว เนื้อผง ผมก็ให้ไปแล้ว เนื้อ ชินธรรมดาที่ไม่มีตะกรุดก็ให้ไปแล้วอันนี้ท็อปสุดเลย มีตะกรุด ประกันแท้ให้ เห็นไหมลักษณะการทำการตัดก็เหมือนพระหลวงปู่ศุขตะกั่วเก่าเนี่ยตะกั่วสกปรกเนี่ยแฟนเพจผมจะเข้าใจว่าตะกั่วสกปรกนี่คือตะกั่วสมัยก่อนอ่ะมันไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ถลุงให้สะอาด ตะกั่วสมัยก่อนเวลาเทมามันก็จะมีโลหะอื่นปนอยู่ด้วยผ่านไปเขาก็แสดงลักษณะกายภาพเขาออกมาไม่ว่าจะเป็นสนิมแดงไข่แมงดาปานดำแต่ตะกั่วสมัยนี้มันถลุงสะอาดหมดแล้วครับ นะเอามาเท มันก็ แค่เนื้อเดียวแล้วก็มีนวลขาวๆเท่านั้น เอาวะเนี่ยปูสุกมาแล้วเราไม่คุยอะไรกันเยอะด้วยครับ อันนี้ฝังตะกรุด นะอันนี้ฝังตะกรุด คุณเหลือเวลากันอีก40กว่าวิ โอ้โหนะฮะเอาแล้วครับมาใครจะได้ไปท็อปสุดในรุ่น นะหลวงปู่สร้างวัตถุมงคลครั้งนี้นะครับ นะในการเป็นนะครับวัตถุมงคลสมนาคุณให้กับงานพระป่าร้อยพุ่ม สมัยก่อนพระป่าร้อยพุ่มนี่ไม่ธรรมดานะ ผมจะบอกให้ แล้วก็ไหนๆท่านทำมาแล้วก็อันไหนแจกพระป่าร้อยพุ่มพุ่มละองค์ก็แจกไป อันไหนที่เอาไว้แจกนะคนที่มาร่วมงานทำบุญก็ ท่านก็ทำคราวเดียวกันนะครับ นะอันนี้สุดในรุ่นครับไม่ต้องหาองค์ที่สองครับสุดในรุ่นครับอันนี้ ต้องบอกว่านี่สุดในรุ่นจริงๆครับ เนี่ยสุดในรุ่นครับคือได้ใช้ทั้งตะกรุดของท่าน นะ คือเล่าเรื่องเก่าอ่ะ มันไม่มันร้องเพลงเดิมมันไม่เพราะไปเปิด YouTube ผมดูแล้วกันว่าการดูพระเนื้อตะกั่วนะดูง่ายมาก ถ้าคุณดูตะกั่วยุคนั้นให้เป็น
โหตอนท้ายมันมากเลย
มันมากอยู่แล้วครับ นะฮะ ต่อไป เต่า อันนี้เป็นเครื่องรางหลวงปู่ศุขที่เก๊เยอะมาก ก็ด้วยความยอดนิยม ไม่เข้ามาหลายวันมันเหมือนเดิมมันแน่นอนครับถ้าเป็นพระยอดนิยมแล้วราคาเนี่ยยังไงก็มันครับ ไลฟ์ในสตูใช้เสียงได้เต็มที่ด้วยอ้าว เต่าหลวงปู่ศุขพระหลวงปู่ศุขหมดแล้วเหลือเต่าอีกอันเดียวเครื่องรางยอดนิยมของหลวงปู่เก๋เยอะมาก ไม่ดังไม่แพงไม่มีเก๋หรอกครับไปต่อเลยครับ เต่าหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับ เนื้อ นะครับ ตะกัว แก่ชินแบบนี้ หยิบมาแท้เลย ตะกัวแก่ชินแบบนี้นะปู่บุญก็แบบเนี้ย ปู่ศุขก็แบบนี้หยิบมาแท้เลยครับ นี่แบบนี้คือหยิบมาแท้เลย ประกันแท้ให้ นะยิ่งกว่าประกันอีกอันนี้ นะครับเก๊เนี่ยเจอเป็นเข่งนะครับเต่าปู่ศุขเนี่ย โอ้ยไม่ถูกครับ เอาว่าพระมีองค์เดียวเจ้าของมีได้คนเดียว แล้วแต่เพื่อนๆเลย พระมีองค์เดียวเจ้าของมีได้คนเดียวครับ ใครจะได้เป็นเจ้าของก็ เหลืออีก50วิเศษ เก๊เป็นปิ๊บผมจะบอกให้ มีทั้งเก๊แล้วมีทั้ง ไม่ถึงยุค โอ้โห10 กว่าวิสุดท้าย อันเนี้ยคือเต่าหลวงปู่ศุข ที่ แพง นะเขาเรียกว่าต้นตำรับ วิชาพญาเต่าเรือนแห่งเมืองชัยนาท เก๋เยอะมากผมจะบอกเลย ถ้าได้ไปเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าไอ้ที่เก๋มีเป็นเข่งที่มันและอันนี้สวยด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะ ผม อ่านเป็นไลฟ์ที่ไม่ค่อยอ่าน ตัวเลขราคาคุณนึกภาพออกไหมคือพระมีองค์เดียวเจ้าของไม่ได้คนเดียวให้พระเขาได้เจ้าของไปเต่าหลวงปู่ศุขวัดป่าของมะขามเฒ่า ที่หายากกว่าสี่เหลี่ยมประภามณฑล นะครับที่หายากกว่าสี่เหลี่ยมประภามณฑลจะ เต่าหลวงปู่ศุข 4-5 หมื่นไปนู่น นะครับ 4-5 หมื่นไปนู่นครับ ผมจะบอกให้ นะ 4-5 หมื่นไปนู่นครับเต่าหลวงปู่ศุข เนี่ย ผมบอกเลยนะว่าเต่าปู่ศุขเนี่ย มีคนเอามาขายผมเนี่ยเยอะมาก แต่ไม่เคยเจอแท้ แท้แหละคือแบบนี้ อุ้ย อ้าวเรียบร้อย นี่ปู่บุญ นะพอเวลาใช้แล้วจะขึ้นปานดำขึ้นไข่แมงดาเพราะอะไรเพราะอันนี้คือเนื้อชิน ที่เอาจากกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุมาเท เนี่ยที่ผมบอกว่าพระดีนอกดีในครับ ปู่บุญวัดกลางบางแก้วองค์นี้เอาไป 5,800 5,800นี่ไม่สวยแต่ดูง่าย 5,800 บาทครับ นี่กี่ปัวปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ปิดตา 350K มีคนต่อผม 500,000 แล้วผมยังไม่ขายเลยครับ 5,800 บาทพี่นาสารอ่ะเนี่ยได้แขวนปู่บุญแน่ๆนะครับพ่อน้อยวัดธรรมศาลา อันนี้พ่อน้อยวัดธรรมศาลาแท้ๆแบบไม่ต้องไปลุ้น เนี่ย นะครับพ่อน้อยวัดธรรมศาลาแท้ๆแบบไม่ต้องไปลุ้น นี่เอาไป 4,000 บาทหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาชินราชหลวงพ่อน้อยเอาไป อยากให้หมดวันนี้ พระได้อะไรมันก็ไม่รู้เนี่ย ไลฟ์ผมจะมีแต่พระแบบนี้ให้คุณรู้จัก ปู่เทียนวัดโบสถ์ประทุมธานี นี่ สมเด็จที่ ทำถวายในหลวงร.9 ปี 09สมเด็จที่แพงที่สุด ของปู่เทียนก็คือ รุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นเป็นหมื่นๆเนี่ย นี่ตะกรุดฝังตะกรุด แฟนเพจผมจะรู้กันไหมเนี่ย ผมก็กลัวคุณไม่รู้ไงวัดทองขอส่องหน่อย เนื้อแปลกจนผมหลอนนะ เนื้อมันดูไม่ง่ายอ่ะคุณดู ถ้ามันดูง่ายคือง่ายเลยนะพระเนี่ย อันนี้มันดูไม่ง่ายแต่จริงแต่เป็นศิลปะวัดทองแล้วครับปั้นยันตัวเทาะ นะครับ นี่อันนี้ก็ลงน้ำมาพระทะ ไม่สบายใจ พระเนี่ยถ้ามันดูง่ายหยิบมันดูง่ายเลย นะครับ ครับอันนี้เป็นเนื้อตะกั่วด้วยถ้าเป็นสำริดแต่จบเลย นะครับ ก็ปู่สุขวัดป่าคอมะขามเท่า เนี่ยบางคนก็บอกพ่อโตวิหารทอง แต่ปู่สุขทำและเสกให้นั่นแหละ อันเนี้ยอยากได้อะไรเพื่อนขอมาโอ้โหมันแน่นอน อันเนี้ยนะ เป็นพิมพ์ที่มี ในวัดอนงด้วย ครับ เป็นพิมพ์ที่มีในวัดอนงด้วย อันเนี้ยเป็นชินบางคนก็เรียกว่าชินกรอบ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าชินกรอบมันเกิดจากอะไร มันเหมือนกับเวลาเรา แกงกะทิอ่ะแล้วมันมีฟองอยู่ด้านบนอ่ะ เหมือนเวลาเราแกงกะทิแล้วมันมีฟองอยู่ด้านบน ถามว่าที่ไหนก็แน่นอนครับปู่ศุขเพราะพิมพ์เนี้ยมีอยู่ในพิมพ์ที่เอาไปทำของเมกสิทธิ์ของวัดอนงด้วย ได้มาปู่ศุขหมดอ่ะจะชิ้นกรอบเนี่ยชิ้นแบบเนี้ยจะระเบิดเนี่ย เราก็จำกันมา ฝังกันมาตลอดสมัยก่อนชิ้นกรอบเนี่ยไม่เล่นผมก็ไม่รู้ว่าไม่เล่นเพราะอะไรกับพระหลวงปู่เหมือนกันเนี่ยเอาไปแขวนกันขำๆเอา 4,000 เอา 4,000 บาท แล้วผมอะการันตีให้เป็นปู่ศุขด้วยอันเนี้ยได้มาพร้อมกับเต่าเมื่อกี้อะ บ้านเดียวกันเลย นะครับบ้านเดียวกันเลย เนี่ย 4,000 บาท อย่างเงี้ยแขวนสบายใจ อันนี้เขาบอกเป็น หลวงปู่ภูวัดท่าล่อ ก็ นะก็จะเก่าน้อยกับปู่ศุขมาหน่อย เขาบอกเป็นปู่ภูวัดท่าล่อ ผมก็ ปู่ภูท่าล่อพิจิตรนะก็จะมีเหรียญก้นแมงป่อง เขาบอกเป็นปู่ภูท่าล่อแต่ผมหยิบมาดูปุ๊บเนี่ย ผมว่าเนื้อไม่ถึง ผมก็เป็นคน เล่นพระ บนความรู้ของผม คือถ้าตะกั่วเก่าอะ แบบเนี้ยเก่า ระดับ90นะได้ ตะกั่วเก่าแบบเนี้ยเก่าระดับ100 ปีอะได้ แต่จะบอกแบบเนี้ยเก่าแบบ80นะ ผม ไม่เชื่อไง ให้เขาขายกันเป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างเงี้ยผมก็ไม่เชื่อ ผมก็รีบมาบอกแฟนเพจว่าแบบเนี้ยเขาเล่นเป็นปูภูท่าล่อ ผมก็ไม่รู้ว่าปูภูท่าล่อท่านมรณภาพเมื่อไหร่ พระพิจิตร แต่ผมไม่แบ่งแฟนเพจผมแน่เพราะผมว่าแบบเนี้ยไม่ถึงอ่ะโอ้ถ้าแบบเป็นปูภูท่าล่อพิมพ์นี้แล้วเนื้อสักประมาณนี้นะ จัดให้เลย ถ้าเนื้อแบบนี้จัดให้เลย ครับอ้าว นี่ พออินเกาะหง นครสวรรค์ นี่อ่อนกว่าพ่อเดิมหนองโพนิดเดียว พ่ออินเกาะหง สมเด็จหลวงพ่ออินวัดเกาะหง หนังสือพระสมัยก่อนลงทุกเล่ม เหรียญพ่ออินเกาะหงเนี่ยอันนี้สมเด็จท่านเนื้อคุกลักด้วยนะบางคนเห็นดำๆแบบนี้ใบลาน no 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 แบบนี้คุกลัก แต่คุกลักปี 2500 อ่ะลักมันยังไม่แดงมาได้แค่นี้แหละครับ นี่ไม่ใช่ใบลานนะครับนี่นะคุกลัก คุกลักก็กลวยคุกลักก็เอียก็ได้เท่านี้แหละแต่ถ้าอีก100 ปีมันจะแดงกว่านี้ อันนี้เป็นเนื้อคุกลัก นะครับลักนี่กว่าเขาจะแดงเนี่ยต้องใช้เวลาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็น100 ปี นะครับ 3,500 เอาเวลาเอาไปได้ไปปุ๊บก็ สมเด็จพ่อเดิมก็แบบนี้ วัดชอนเดือ นครสวรรค์เก่งเก่งมาก ผมบอกเลย ครับเก่งมากเนี่ย ไป search Google ผมเอาว่าลงแข่งกันเนี่ยว่า ใครมีสมเด็จปู่อินเกาะหงแค่ตอบคำถามคนที่ถามที่หลวงพ่ออะไรได้นะคุณก็เท่แล้ว เห็นไหมฮะ อ้าวดักขนนวันนี้ มีให้2 องค์ เห็นไหมเนื้อสมเด็จวัดดักขนนอ่ะแฟนเพจผมเนี่ยนะ สบายใจอ่ะเพราะอะไร เล่นไปแล้วเห็นไหมเนื้อของสมเด็จวัดดักขนนไม่เหมือนวัดอื่นครับ ไม่เหมือนวัดอื่นครับ แล้ว9 ชั้นเนี่ยสูงถ้าไพ่ตองต้องรีบแขวน ก็ลำดับ พลังจิตกรรมฐาน ยิ่งหลายชั้น ยิ่งอยู่สูงส่งมาก สมเด็จวัดดักขนน แหมผมหยิบดักขนนมาให้องค์ละหลักพัน นะครับ ผมใส่ไข่ปลาเลย นะ นี่ผมเก็บไว้1 องค์ ผมรับซื้อตลอดผมประกาศรับซื้อไม่อั้นนะซื้อไม่หยุดนะครับ สมเด็จวัดดักขนนมาเลย แม่นี่เหรียญหล่อ นี่เจ้าคุณจุ้ยประสามปื้ม ขอสมเด็จระฆังหลังค้อนหน่อยไม่มี นี่เจ้าคุณจุ้ยวัดสามปลื้ม นี่เห็นไหมนี่ก็ไม่เคยเจอนะเจอแต่เนื้อผง อันนี้เจอเนื้อทองผสมแล้วดูดิครับ เนื้อแดงครับพ่อทาปะเนียงแตก นี่ เจ้าคุณจุ้ยว่าสามปื้มทองผสมหายาก เดี๋ยวบางคนก็ไม่รู้จักอีก